สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผม Vee777 นะครับวันนี้มาไขปัญหานะครับเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ร้อนนะครับสาเหตุอาจเกิดจากไฟกระชากหรือความร้อนของฮีตเตอร์ สูงเกินไปนะครับผมเรา จะมาทำการแก้ไขนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องลงเบรกเกอร์ก่อนนะครับยกตัวอย่างนะครับผม ด้านนี้คือเบรกเกอร์นะครับที่อยู่หน้าห้องนะครับเราทำการสับเบรกเกอร์ลง นะครับ เสร็จแล้วเราไปตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับผมต้องมีไขควงนะครับผม ไขควงนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าเครื่องนะครับผมวันนี้เรามาทดสอบของเครื่อง สตีเบลเอลทรอน นะครับผม ด้านล่างนะครับจะมีรูน็อตนะครับลองดูนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ไขควงนะครับหมุนออกเลยนะครับ หมุนออกพอประมาณนะครับก็สามารถเปิดฝาได้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท้งทองแดงนะครับข้างบนนะครับเทอร์โมสตัทนะครับ ตรงปลายไขควงเรานะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มเล็กๆยื่นออกมานะครับเราก็ใช้ไขควงกดลงไปนะครับมันจะเสียงดังประมาณแก๊ก แค่นี้นะครับผม เราก็ทำการปิดฝา นะครับ ปิดฝาขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เองนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นของท่านก็จะใช้ได้นะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับโปรดติดตามชมนะครับผม Vee777 ครับขอบคุณครับ